เมื่อคืนดื่มหนักมาดันรอด ตอนเช้าจะไปทำงานดันโดนตำรวจเป่าจะรอดไหม เมื่อคืนใครจัดหนักมาขอถามหน่อย ตื่นมาเนี่ยยังรู้สึกเบลอเบลอเพราะแอลกอฮอล์ยังออกไม่หมดไหม คนส่วนใหญ่อะมักเข้าใจว่าแค่ได้นอน ตื่นมาเนี่ยก็หายเมาละ แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราจะขับแอลกอฮอล์ได้แค่ชั่วโมงละประมาณหนึ่งแก้วมาตรฐานเท่านั้นเอง สมมุตินะว่าดื่มเบียร์ไปห้าขวดเมื่อคืน ร่างกายเนี่ยกว่าจะขับแอลกอฮอล์ออกหมดก็อย่างต่ำห้าชั่วโมง และต้องนับหลังจากดื่มแก้วสุดท้ายด้วยนะ ไม่ใช่ตอนที่หลับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าเรานอนตอนตีสองและขับตื่นมาขับรถตอนเจ็ดโมงยังไม่หายนะครับ ยังคงมีแอลกอฮอล์ตกค้างอยู่ในร่างกาย เสี่ยงทั้งอุบัติเหตุ เสี่ยงทั้งโดนตรวจเจออีกต่างหาก และบางคนก็ตับอ่อนแอ หรือร่างกายมันล้าอยู่แล้ว ระบบขับออกมันก็ยิ่งช้า มันก็ยิ่งเมา หนักหัว เพลียสมองเบลอทั้งวันไปอีก ถ้ารู้ตัวว่าคืนนี้จะไปกิน ก็วางแผนล่วงหน้าเลยนะครับ อย่าขับรถเด็ดขาด หรือจะมีตัวช่วยพวกวิตามินบำรุงตับ ช่วยล้างแอลกอฮอล์ไว้กินก่อน หรือหลังดื่มก็ได้ อย่าเมาจนพัง แล้ววันรุ่งขึ้นหมดพลังไปทั้งวันเลย